อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอ
สวัสดีค่ะ พี่โจ๊กไอศครีม
อ่าเอาวันดีเนาะถุยเหมือนตรงไหนวะ โอ้ยไม่เอาไม่ใช่สวัสดีครับผมแอ๊ะ แอ้มนะครับวันนี้นะครับวันนี้ท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปบุกสวนที่บ้านของผมนะฮะ เหมือนรีบเนาะไม่รู้จะรีบไปไหน ไปบุกสวนมะยงชิดนะครับมะยงชิดก็คือจะลูกเท่าไข่นะ มะปางเหมือนมะปางเหมือนมะยงเออช่างมันแหละเดี๋ยวเราจะพาไปบุกสวนประมาณปลูกไว้ประมาณ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ไร่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบแปด ต้น นะเดี๋ยวเราไปปีนกินกันแบบหมีอิ่มหมีพีมันเลยแล้ววันนี้ไคลแม็กก็คือ เราจะเอามะยงชิดเนี่ยไปประกอบอาหาร นอกจากของหวานแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำเป็นอาหารคาวนะครับเพราะฉะนั้นไปเลยอย่าพูดมากทำเพลงเดี๋ยวมืดเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงโอ้คันหน้าเหลือเกินเรามาถึงที่หมายแล้ว ดูเอานะครับว่า ไม่รู้ว่า ป้าที่ดูแลเนี่ยเขาเอาไข่ไก่มาห้อยหรือเปล่านะใหญ่เป็นไข่ไก่เลยอันนี้ป้าเขาป้าเขาเจ้าของคนปลูกนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่ามีประมาณ สามแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด ต้นจะดกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูนะไปเลยอันนี้กินได้เลยใช่ไหมป้า
กินกินได้แต่นั่นกินก่อนดีกว่า
ครับ กินได้ไม่ต้องกินแล้วมายงมาเยิงกินได้กันกินเข็มก็ได้
ลองดิก็ได้เนี่ย ลองดิ
ฮะ
อ่าลองเลย
ฉีดยาเปล่า
โอ้ย
รับประกัน
รับประกัน รับประกันป้าเขาบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ถ้าน้ำลายฟูมปากพาไปส่งโรงพยาบาลด้วย
อันนี้
หวาน ตัวละบาท
ไหนขอดูเนื้อหน่อย
อืม อืม
โน่นไปกินลูกใหญ่โน่น
อืม หวานมากอ่ะสุดยอดเลย
ไหนขอดูเท่ามือดิมือแบมือดิ
เดี๋ยวไปดูลูกใหญ่กว่านี้ลูกนี้ไม่ค่อยใหญ่
นี่นี่ตรงนี้เลยนี่
อืม
เนี่ยเนี่ยร้อยโลอันนี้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 คัดพิเศษให้เขา
ยอด อืม
เออนี่เบอร์สอง กินเลยนะลองได้เลยนะเอาเลยเอากินอย่างน้ำตาลน่ะน่าขีดกว่า
ยังกับมะม่วง
เออ
ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชม
ไหนโชว์โชว์ใส่มือดิ เทียบเทียบกับมือดิเทียบกับมือ
เป็นขีดเลยนะลูกนะ
ลูกนึงเกือบโล จริงๆ เดินมานะไม่ใช่ไอเนี่ยโลนึงเดินมาเกือบโล <laughs> ว่าจะให้เห็นเนี่ยเดี๋ยวสัมภาษณ์ป้ากันนิดดีกว่าป้า ทำไมมันถึงใหญ่อย่างนี้ครับเนี่ย
โอ้พันมันพันก็ใหญ่แล้วเรา
ไม่อันนี้ไม้อันนี้ไม้เป็นไม้
เราเราเราดูแลเราดูแลให้น้ำ
อืม
เมื่อปุ๋ยนี่ไม่ไม่ได้อะไรเลยยาก็นิดหน่อย
ฉีดยานิดหน่อย
ฉีดยานิดหน่อยอ่า
ขายโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนเนี้ยเหรอ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเบอร์หนึ่งอย่างนี้มัน มันก็ถ้าพิเศษอย่างนี้เลยนะสองร้อยร้อยห้าสิบ
โลละสอง
หนึ่งร้อยสองร้อย
โลละสองร้อยสองร้อยห้าสิบ
โอ้ไปซื้อข้างนอกสามสี่ร้อยนะ
เออ เออใช่แต่เบอร์เบอร์หนึ่งนี่นะตอนนี้ส่งนะนะอย่างนี้สองร้อย
สวนอยู่
อืม
สองร้อยห้าสิบ
ไหนสวนอยู่ไหนเนี่ย
สวนอยู่หมู่นี่มันอยู่หมู่สี่ตำบลคุณน้ำเภาอำเภอมะลมจังหวัดชัยนาท
อ๋อ
อืม
อ่า
มาได้เลย
เนี่ยทำทำด้วยตัวเองเลยอืม
ป้าเบอร์โทรฝากเบอร์โทรไปเลยเดี๋ยวเขาดูคลิปผมแล้วเขาสนใจเขาโทรมาหาป้าเลยแล้วเผลอส่งไปนู่นเลยสวิตเซอร์แลนด์นู่นเลย
เออ
ลูกค้าเยอะแฟนแฟนคลับตับแข็งผมเยอะ
<laughs> เยอะ เหรอ <laughs> เบอร์อะไร
อ่ะเบอร์อะไรเบอร์อะไรถ้าจะสั่ง
ศูนย์เก้าสาม หนึ่งหกสาม หกแปดแปดศูนย์
อ่า
อ่า
ชื่อป้าคิดนะ
ปลาลัดปลาลัดปลาคิดเออสวนแสงตะวัน
ว่า สวนแสงตะวันมนลมชัยนาท
เออมโนลมชัยนาทเนี่ยอืม
ลูกละอุ้ยเหี้ย
อุ้ยแม่เขาแก๊กแก๊กอ่ะ
<laughs> แม่ก็ก็แก่ ลูกละกิโล เดี๋ยว ลูกละกิโลนะครับเดินมาเป็นกิโลกว่าจะได้กิน
เดินมาเป็นกิโลดีกว่า
ไปชมบรรยากาศรอบๆดีกว่า
เออไปนี่นี่ไล่ไปเลยเนี่ยเนี่ยมีหวานมีมะยมแล้วเดี๋ยว
มันใหญ่จริงๆนะ
สองร้อยโลอ่ะฮะสองร้อยโลพวกเนี้ย โห
อยู่ได้ทั้งวันอย่างเงี้ย
เอออยู่ได้ทั้งวัน
โอ้โห ยังกันอยู่ในสวน
ใช่นี่ก็ตุเมฆมันมาเที่ยวแล้วก็ไอ้อบตเมื่อวานเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ครูนะนะบอกโอ้โหแต่ผมแล้วเอ้ยเดิน
ยังกันอยู่ในสวนไข่ไก่ ของจริงๆเดี๋ยวเราไปประกอบอาหารกันดีกว่าดูที่ว่า
หวังว่าเราก็
จะทำเป็นอะไรเป็นของคาวได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันในครัว ตอนนี้ก็ตัดเข้ามาเลยนะครับตัดเข้ามา ในครัว เดี๋ยว เราจะรู้กันว่า มะยงชิดหรือมะปราง สามารถทำเป็นอาหารคาวได้หรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นั่นขั้นต้นเดี๋ยวไปดูส่วนผสมของเราก่อน เดี๋ยวจะให้แม่ครัวทำให้กินงึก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  นั่นก็คือ เราจะมาตำแบบส้มตำนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวรอแม่ครัวก่อน แล้วแล้วเราก็มาอยู่กับแม่ครัวแสนสวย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 ไม่บรรยะบรรยังสวยวันสวยคืนสวยไม่มีที่ตินะครับ
เราได้มะยงชิดมาแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
นี่
โอ้ โอ้โห สุดยอดไข่ไก่ปะครับเนี่ย
ไข่เราเอง
<laughs> มีไข่ด้วยจะทำเมนูอะไรให้ทานครับวันนี้
วันนี้จะเป็นตำซั่วมะยงชิด
ตำซั่วมะยงชิดด้วย
เคยกินหรือเปล่า
โอ้โหเกิดมาไม่เคยกินเลยเนี่ย
เราเคยเห็นแต่แบบของหวานเนาะ
อ่าฮะ
ของหวานแบบว่าลอยแก้ว อะไรเงี้ย แต่ทีนี้เราอยากจะดัดแปลงมาเป็นอาหารคาวบ้าง
อ่าฮะ
นะคะ ก็ตามนี้ วัสดุอุปกรณ์ตามนี้เลยมีมะยงชิด มะเขือเทศ มะนาว พริกกระเทียม น้ำตาล นิดหน่อย แล้วก็พริก พริกสด
ผมว่าเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวมืด
โอเค
ไม่มืดเราจะเช้าแล้วเพราะตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้ว
นี่เลย พริกกระเทียม
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ เอากันเลยตรงนี้ดีกว่า มาป๊าบตรงนี้เลยดีกว่าสุดยอดไหม น้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำลายแตก อันนี้เป็น ชิมก่อนดีกว่า อืมได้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  อันนี้ อันนี้ไม่ใช่มะเขือเทศนะครับ อันนี้จะเป็น มะยงชิด อุ้ยแมทกันมากอะแมทแมทแมท ได้เลย โหใครที่ยัง ไม่รู้เขาอาจจะมีคนทำแล้วก็ได้แต่ผมเพิ่งเคยกินอย่างเงี้ย โหโคตรแมทเลยอะ ใช้ได้ได้ โหผ่านผ่านผ่าน อืม ไม่หมด อร่อยเลย เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริง อืม อืม อืมโคตรอร่อยเลย เอางี้ดีกว่า เหมือนเดิมไม่ใช่สายกิน เดี๋ยวแต่ <laughs> แต่วันนี้ไม่กินให้ดูอร่อย เดี๋ยวไปซุ่มกิน กับ ใครก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า ขอจบเพียงเท่านี้ครับไปกินก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อร่อยวะ พอแล้ว